สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผมดรชาลอนะฮะในช่วงดรชาลอทอล์ก ครับมีประเด็นเรื่องของ การบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ทีนี้ไม่ผ่าน process ไม่ผ่านกระบวนการ หน้าที่ของพนักงานสอบสวนและอัยการ จะต้องดำเนินการกันต่ออย่างไรบ้างนะเดี๋ยวมาคุยกัน เช่นนี้เช่นเดิมนะฮะร่วมสนับสนุนร่วม donate ช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจะเร็วเกินไป นะฮะและที่สำคัญนะครับ กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะช่วงนี้ กำลังสร้างตัวตน <laughs> ในโลกออนไลน์นะจริงๆทั้ง TikTok YouTube Instagram Facebook ไลน์ เอ่อ YouTube นี่นะครับ ยอดวิวของผมก็น่าจะประมาณกับ สามสี่ ล้านวิวแล้วนะ คนเริ่มรู้จักนะ ไปไหนก็มีคนยิ้มให้ทักทายให้นะ แต่เราก็ยิ้มต่อ นะไม่เป็นไรถือว่า เราเป็นหนึ่งในผู้ที่บรรยายรู้ให้ความรู้ด้านกฎหมายก็แล้วกันมีอะไรทักทายกันได้นะฮะ อ่ะมาประเด็นเรื่องของที่จะมาคุยกันในวันนี้นะฮะท่านผู้ฟังครับก็เป็นเรื่องของกรณีที่ การกำหนดระยะเวลาฟ้องผู้ต้องหา กรณีไม่อยู่ในเกณฑ์หรือกรณีไม่ผ่านการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด อ้าว เรื่องนี้ ประเด็นที่น่าสนใจอย่างไรนะฮะ คือด้วยคดีฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับผมเรียกเป็นคดีฟื้นฟูแล้วกันนะคือเข้าใจกันนะถ้าเรียกคดีฟื้นฟูก็คือ เอ่อชื่อเต็มๆก็คือฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ด้วยคดีฟื้นฟูนะฮะ ที่ศาลมีคำสั่งให้ส่งตัวผู้ต้องหาไปตรวจพิสูจน์ การเสพหรือติดยาเสพติดแล้ว แต่ต่อมานะฮะท่านผู้ฟัง ปรากฏว่า ตัวผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกดำเนินคดีใน ความผิดอาญาฐานอื่น ซึ่งเป็นความผิดที่มีโทษจำคุก หรือ สอง ต้องคำพิพากษาให้จำคุก หรือสาม ผลการฟื้นฟู ผู้ติดยาเสพติดยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพยาผู้ติดยาเสพติดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา ยี่สิบสี่ มาตรา สามสิบสาม ทีนี้ มันก็มีปัญหาตามมาว่า พนักงานสอบสวนต้องติดตามผู้ต้องหาดังกล่าวไปส่งให้พนักงานอัยการเพื่อฟ้องต่อศาล ภายในกำหนดเวลาใดเอาละครับท่านผู้ฟังคือเงื่อนเวลาเนี่ย หลังจากที่โปรเซสกระบวนการนั้นไม่บรรลุ นะครับไม่เป็นไปตามเป้าและ ตามมาตรา ยี่สิบสี่ นั้นนะพิเคราะห์แล้วบุคคลนั้น นะครับจะต้องมีการถูก พาตัวนั้นมาดำเนินคดีต่อไปนะครับตามมาตรา สามสิบสาม พนักงานสอบพนักงานสอบสวนเนี่ยจะมีกรอบ ระยะเวลาในการที่จะ ไปจับกุมหรือไปควบคุมตัวมาดำเนินคดีส่งให้พนักงานอัยการเนี่ยอย่างไรบ้าง ข้อเท็จจริงในคดีนี้ท่านผู้ฟังครับ นายก เป็นเยาวชนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับในความผิดฐานเสพ ยาเสพติดให้โทษและมียาเสพติดไว้ในไว้ในความครอบครอง และเมื่อถูกจับกุม นะครับพนักงานสอบสวนเอานายกนั้นไปขอศาล ตรวจสอบการจับ ศาลมีคำสั่งอนุญาต นะ ไปตรวจสอบการจับพร้อมขอให้ศาลนั้นมีคำสั่งส่งตัวนายกไปตรวจพิสูจน์การเสพหรือติดยาเสพติด ศาลมีคำสั่งอนุญาต ต่อมาคณะกรรมการฟื้นฟู นะมีคำสั่งให้คืนตัวผู้ต้องหาเพราะผลการตรวจปัสสาวะของผู้ต้องหา ไม่พบสารเสพติด ผู้ต้องหาจึงไม่ได้เป็นผู้เสพหรือติดยาเสพติดให้โทษ พนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาฐานมียาเสพติด ให้โทษไว้ในความครอบครอง สั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาฐานเสพ และส่งสำนวนไปยังส่งสำนวนฟ้องไปยัง ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น นะ เมื่อผู้บังคับบัญชา นะครับพิจารณาแล้วนะครับเห็นชอบกับคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการแล้วจึงได้ยื่นฟ้องต่อ ศาลเยาวชนและ ครอบครัวจังหวัดพะเยา ตามขั้นตอนแล้วนะครับพนักงานอัยการ นะครับเห็นควรสั่งไม่ฟ้อง นะครับไปตามผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็นะ ได้ดำเนินการตามขั้นตอนเสร็จแล้ว ต่อมา ศาล มีคำพิพากษาดังนี้ท่านฟัง ศาลมีคำพิพากษาว่า จริงๆ เคสนี้นะฮะท่านผู้ฟังทำไมผมไม่ไม่พูดว่าเมื่อคำสั่งไม่ฟ้องเนี่ย <laughs> ทำไมถึง ถึงใช้คำว่าผู้บังคับบัญชาเพราะมันเป็นเรื่องของเคสเก่าแต่ทีนี้กฎหมายมันเปลี่ยนไขเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็เลยไม่ขอพูดผู้บังคับบัญชาเป็นใครก็แล้วกันแต่ให้รู้ว่าเป็นผู้ที่ต้องตรวจงานอีกทีแล้วกันนะครับ คำพิพากษามีนี้ท่านผู้ฟัง นะครับเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมนะครับนายก กระทำความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีนจำนวนสองเม็ดไว้ในความครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตและเจ้าพนักงานก็จับนายกได้ในวันเดียววันดังกล่าว ต่อมานะครับวันถัดไป พนักงานสอบสวนได้ยื่นฟ้องและยื่นคำร้องขอตรวจสอบการจับและศาลมีคำสั่งให้นายกนั้นไปตรวจพิสูจน์แม้ว่าในระหว่างการควบคุมเพื่อตรวจพิสูจน์ จะยังไม่นับรวมระยะเวลาที่ให้พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอผัดฟ้องตามพรบศาล เยาวชนและครอบครัว ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งถึงวรรคสามก็ตาม แต่เมื่อปรากฏว่าวันที่หนึ่งมีนาคม นะโดนจับหนึ่ง โดนจับนะฮะหนึ่งมกราวันที่สองพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องขอตรวจสอบการจับพร้อมกับส่งตัวฟื้นฟูนะฮะและวันที่ หนึ่งมีนาคม นะคณะอนุการคณะอนุกรรมการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดได้มีคำสั่งให้นายก ส่งคืนตัวนายกนะครับไปยังพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการเพื่อดำเนินการต่อไป ดังนั้นระยะเวลาในการ ผัดฟ้องของพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการจึงเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่ง มีนาคมสองห้าห้าเจ็ด ดังกล่าว ต่อไป ก็ยังคงเหลืออีกยี่สิบเก้าวัน นับแต่วันที่หนึ่งมีนาคมปี หนึ่งมีนาคมนะครับนับไป คดีก็จะครบกำหนดฟ้องในวันที่ยี่สิบเก้า มีนาคม แต่พนักงานสอบสวนติดตามนายกได้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนา และ ทางด้านของผู้กำกับของอัยการเห็นชอบกับคำสั่งไม่ฟ้องเมื่อวันที่สิบแปดเมษายน พนักงานอัยการ ก็ต้องยื่นฟ้องนายก นะครับในวันที่สิบเก้าเมษายนจึงเป็นการยื่นฟ้องนายกเมื่อพ้นระยะเวลาตามพรบศาลเยาวชนและครอบครัว ตามมาตราเจ็ดสิบแปด ซึ่ง ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องของการนับระยะเวลาเอาผมไล่ไทม์ไลน์ทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะงงพนักงานสอบสวนจะเริ่มงงหรือท่านที่ฟังอยู่จะเริ่มงงคือวันที่หนึ่งมกรา นะครับมีการจับกุมตัว นายกซึ่งเป็นเยาวชน นะส่งพนักงานสอบสวนต่อมาวันที่สอง มกราคมพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องขอตรวจสอบการจับ นะและ ขอไปตรวจพิสูจน์ ศาลมีคำสั่งส่งตัวนายกไปตรวจพิสูจน์ แม้ระหว่างการควบคุมตัวเพื่อ เอ่อตรวจพิสูจน์ นะครับจะมีระยะเวลาใดก็ตาม นะครับ ตามมาตราเจ็ดสิบแปดวรรคหนึ่งถึงวรรคสาม เออเข้าไปฮะ จนกว่าจะมีคำสั่งของคณะกรรมการฟื้นฟู นะครับตรงนั้นเป็นสุญญากาศ อ่ะช่วงของพนักงานสอบสวนส่งไปคณะกรรมการฟื้นฟูตรงนี้จะไม่นับเลยนะเป็นแบงค์ไปเลยเป็นสุญญากาศเลยเพราะมันอยู่ในอำนาจของคือมันเหมือนการถูกดึงออกจากกระบวนการยุติธรรมทางอาญาชั่วคราว นะครับเพื่อไปบำบัดฟื้นฟู แต่ทีนี้ ปัญหาที่ตามมาคือนายกทำความผิดสองฐานฐานแรกคือเสพฐานสองครอบครอง ยาเสพติดเนี่ยสองเม็ดดังนั้น เมื่อปรากฏว่าวันที่หนึ่ง มีนาคม นะ มันจับหนึ่งมกรา สอง ตรวจสอบการจับพร้อมกับ ฟื้นฟู นะครับแล้วก็ส่งฟื้นฟู วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับคณะกรรมการฟื้นฟูก็ส่งคืนตัวนายกไปยังพนักงานสอบสวน เพื่อ ดำเนินการต่อไปเพราะมันมีเรื่องของคือฟื้นฟูมันผ่านไม่ต้องดำเนินคดีไม่ต้องดำเนินการแต่เรื่องของพรบครอบครองยาเสพติดนั้น ต้องมีการพิจารณาดำเนินการกันต่อไปนะครับ ดังนั้น เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมคณะกรรมการสอบสวนหรือพนักงานอัยการนะครับเมื่อ วันที่ คณะกรรมการฟื้นฟูนั้นเข้าไปคณะกรรมการฟื้นฟูได้ส่งตัว ระยะเวลาการผลัดฟ้องของพนักงานสอบสวนหรืออัยการเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คดีอาญานับย้ำ นะครับนับย้ำ นะเพราะมันเป็นการรักษาสิทธิ์ของประชาชน ถ้าคดีแพ่งคดีปกครองนัดถัดไป <laughs> นัดถัดไปนะที่สับสนงงวยกันนะ ดังนั้น เมื่อ ระยะเวลาในการที่จะเริ่มผลัดฟ้องของพนักงานสอบสวนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม นะครับก็จะเหลือระยะเวลาเพียงยี่สิบเก้าวัน นะครับเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมไปนะครับ ฟ้องไปสามสิบวันก็จะเหลือเวลาแค่ยี่สิบเก้าวัน คดีครบกำหนดฟ้องในวันที่ยี่สิบเก้ามีนา แต่พนักงานสอบสวนสามารถติดตามนายกได้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนา นะครับและ อันนี้เป็นกฎหมายเก่านะท่านฟังผู้ว่าราชการเห็นชอบกับคำสั่งไม่ฟ้องเมื่อวันที่สิบแปดเมษายนนะสิบแปดเมษายนคำสั่ง เอ่อเห็นชอบกับไม่ฟ้อง พนักงานอัยการยื่นฟ้องนายกในวันที่สิบเก้าเมษายนจึงเป็นการยื่นฟ้องนายกเมื่อพ้นระยะเวลา ตามพรบเยาวชน ศาลเยาวชนและครอบครัวมาตราเจ็ดสิบแปด อ่าเห็นไหม ก็ชัดเจนนะฮะท่านผู้ฟังนะครับเรื่องของระยะเวลาเรื่องไทม์ไลน์ตรงนี้ พนักงานสอบสวนต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะถ้ามันเป็นเรื่องของเสพฐานเดียวเนี่ยก็จะไม่น่ามีปัญหาแต่นี้มันมีเรื่องของความผิดฐานอื่นด้วย ตาม มาตรา ยี่สิบสี่ นะฮะกรณีที่ผู้ต้องหาหรือผู้ถูกดำเนินคดีในความผิดฐานอื่นซึ่งมี ความผิดที่มีโทษจำคุก หรือต้องคำพิพากษาให้จำคุกหรือผลการฟื้นฟูไม่เป็นที่น่าพอใจตามพระพระราชบัญญัติฟื้นฟู นี่คือสามประเด็นที่พนักงานสอบสวนต้องทบทวนนะไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะตกม้าตายเอาตอน นะตอนที่ก็ส่งตัวกลับอ่ะอ่ะโอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของ กำหนดระยะเวลาฟ้องผู้ต้องหากรณีที่ไม่อยู่ในเกณฑ์หรือ กรณีที่ไม่ผ่านการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยา เสพติดนะครับอ่ะผ่านไปหนึ่งเรื่อง วันนี้ก็ ไล่บันทึกเทปย้อนหลัง <laughs> มันเยอะเช่นเดียวกัน นะก็ อย่างว่านะฮะเมื่อเราจะเป็น ครูบาอาจารย์เป็นยูทูบเบอร์สายกฎหมายก็ต้อง ทำใจนิดหนึ่งว่ายอดวิวเราจะไม่ใช่ จะไปปลื้มปราดเหมือนกับทางด้านของพวก ตลกทำอาหารดังนั้น ก็หวังว่า YouTube คงจะเข้าใจนะครับคงจะสนับสนุนในเพราะถ้าท่านแต่มีต้องสนุกสนานอย่างเดียวไม่มีสาระเนี่ยมันก็ไม่ได้ ครับอ่ะโอเคผมสายกฎหมายก็ ต้องใช้วิธีการเล่าข่าวแบบนี้คุยข่าวคุยกฎหมายแบบนี้นะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนอ่าก่อนไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กด subscribe ให้ด้วย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คนอีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา